ถ้าได้เกิดวันเสาร์กับไกด์ดวงเด่นสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ สาม นะครับเดือนพฤศจิกายนนะฮะเข้าสู่เดือน สิบเอ็ด แล้วนะครับไวมากนะฮะเรื่องแรกครับ คือเรื่องของข่าวดีเรื่องเงินนะฮะเออมันก็น่าชื่นใจหน่อยนะครับมันมีอะไรดีๆเข้ามาให้ชื่นใจเรื่องเงินนะฮะหรือถ้ามีปัญหาอุปสรรคนะครับติดติดขัดขัดหรือมีปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวมีวิธีเคลียร์แล้วก็หมุนเงินได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใน สถานะไหนนะฮะคือสมมติว่าเป็นหนี้อ่ะโอเคมีเงินชำระหนี้สินหรือว่าหมุนเงินได้ แต่ถ้าแบบค้าขายอยู่โอเคสัปดาห์นี้มีเงินพิเศษเข้าหรือว่ามีลูกค้าพิเศษพิเศษเข้าออเดอร์ที่น่าชื่นใจ หรือถ้าใครที่ทำงานประจำนะครับโอเคเงินเข้าได้ตามปกติแล้วก็ได้ซื้อของถูกใจหรือบางทีได้ซื้อของที่อยากได้มานานนะฮะเห็นไหมสังเกตดีๆว่ามันเป็นข่าวดีนะฮะเรื่องของการเงินในทุกรูปแบบนะครับบางทีมันเป็นข่าวดีในมุมที่ ซื้อก็ได้นะครับด้วยของดีราคาพึงพอใจแล้วก็พอจะ หมุนเงินได้ทันเวลาหรือว่ามีอะไรฟลุกๆเข้ามาให้ได้ชื่นใจนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับจังหวะดาวดีอย่างนี้คือเรื่องของ การเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกนะฮะ ดวงช่วงนี้สำเร็จวาจาเด่นพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังมีอะไรก็ พอจะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือได้นะครับก็เรียกว่าจังหวะดาวมันดีในมุมของการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการหวังผลสำเร็จเรื่องงานนะครับ ก็เลยว่าเออถ้าสัปดาห์นี้เพื่อนๆมีไอเดียความคิดนะอยากทำในส่วนตัวเป็นพิเศษนะก็สามารถทำในช่วงนี้ได้นะฮะ มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับถ้าใครที่ทาบทามหรือว่าไหว้วานอาเดลเราให้เราไปช่วย ถ้าดูแล้วมันไม่ได้ ติดขัดอะไรก็ทำได้นะครับโอเคเนาะ ประการต่อมาครับ มุมดาวอันนี้เรื่องความรักนะฮะ ช่วงนี้ดวงใครที่โสดช่วงนี้ดวงเด่นคือคุยกับใครคนจะรู้สึกดีหรือชอบนะฮะหรือสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เราชอบได้นะครับส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วนะฮะในช่วงนี้ดาวความรักก็เด่นกันนะครับ ช่วงนี้ใครที่มีแฟนนะฮะดวงแฟนเสริมดวงเรานะครับ ช่วงนี้พอจะไหว้วานให้ช่วยหรือให้แก้ปัญหาเรื่องสำคัญพอจะหยิบจับขยับขยายเออว่าไปนะฮะช่วงนี้มีอะไรปรึกษาหรือกับแฟนได้แต่ถ้าไม่มีแฟน ก็เป็นเพื่อนสนิทนะฮะคือมันมีตัวช่วยแหละนะฮะอยู่ที่ว่าอ่ะเราจะให้ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้ระวังอย่างหนึ่งคือป่วยไม่สบายนะฮะตัวเองหรือคนในครอบครัวครับป่วยไม่สบายนะฮะหรือคนใกล้ตัวก็ต้องระวังนิดนึงฮะเพราะช่วงนี้จะเจอ คน เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวได้ยินคนนั้นป่วยไม่สบายเลยเป็นระยะนะครับก็ไม่เป็นไร ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมา เอออันนี้ต้องอันนี้ต้องเตือนเรื่องความรักนะครับ ระวังรักสามเศร้าเราสามคนนะฮะบางทีอาจจะมีใครมาชอบเราหรือชอบแฟนเรานะครับอันนี้ต้องคอยแบบจับมือดีๆนะฮะระวังอย่าวอกแวกนะฮะก็คือต้องหนักแน่นนะอันนี้ผมพูดเตือนไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าบางทีใครเข้ามาทางเราเราหนักแน่นนะฮะเข้ามาทางแฟนเราก็ก็ต้องมั่นใจแฟนเรานะฮะถ้าเรามั่นใจได้นะโอเคครับ ต่อมานะฮะในเรื่องของง่ายๆคือช่วงนี้พยายาม ติดต่อถือว่าเรากับแฟนทำงานคนละที่กันนะครับก็คุยคุยดีๆเลี่ยงการเลี่ยงการทะเลาะนะฮะแล้วก็พยายามเอาใจนิดๆหน่อยๆอะไรบ้างนะครับมันเหมือนกับ ผูกโยงนะเหมือนกับมีเชือกที่มองไม่เห็นนะฮะยังโยงใจกันและกันอยู่นะฮะโอเคนะอย่าให้แบบขาดหายเออเดี๋ยว ตอนเช้าทำงานตอนเย็นเจอกันอย่างเดียวเออก็ ระหว่างวันก็เขียนเขียนจดจดอะไรไปบ้างนะครับโอเคนะพอเห็นภาพนะครับต่อมาดวงเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ มันมีโชคนะฮะอาจจะเป็น โชคจาก การทำงานการค้าขายมีข่าวดีที่รอคอย ได้ซื้อของถูกใจนะครับจริงๆซื้อของถูกใจ ถ้าได้ของดีราคาที่พึงพอใจมันก็ถือว่าเป็นโชคนะปกติเขาซื้อของราคาร้อยหนึ่งนะแต่ว่าเราซื้อเจ็ดสิบ หรือว่า ห้าสิบนะครับมันก็ชื่นใจเนาะเหมือนกับเอออย่างน้อยก็ได้อะไรที่เรา จ่ายไปแล้วก็มีทอนกลับมานะครับโอเคนะโดยรวมอย่างนะครับช่วงนี้ดวงพลังใจดีความเข้มแข็งเด่นจริงๆเนี่ยสัปดาห์นี้มันสัปดาห์ที่เจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นๆของตัวเอง แล้วก็ของเพื่อนร่วมงานนะฮะบางทีจะเจอคนที่มาขอคำปรึกษาวานให้ช่วยเรื่องต่างๆนานาแต่ให้สบายใจได้อย่างนึงฮะคือไม่ว่าเราจะเจออะไรนะครับ อุปสรรคต่างๆเคลียร์ได้หมดใจเข้มแข็งเพราะฉะนั้น ช่วงสัปดาห์นี้อะไรเข้ามามันเหมือนกับภูมิร่างกายแข็งแรงนะฮะ อะไรเข้ามาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ผมดูปัญหามีแต่ปัญหาเล็กๆเล็กๆนะครับปัญหาอะไรใหญ่ๆนิดนึงเดี๋ยวเคลียร์ได้หมดนะฮะฉะนั้นก็ไม่ห่วงอะไรนะฮะสัปดาห์นี้ลุยเต็มที่มีโชคฟุกเข้ามาให้ชื่นใจด้วยนะโอเคครับเลขมงคลครับมีตรงนี้มีเลขหนึ่งห้าเจ็ดแปดเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขสี่สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีน้ำตาลนะครับมีสีขาวนะฮะมีสีน้ำเงินครับแล้วก็มีสีเขียวส่วนสีที่เลี่ยงๆนะฮะคือสีดำครับวันที่ดีฮะมีวัน พุธนะฮะพฤหัสแล้วก็วันเสาร์วันที่ติดขัดคือวันศุกร์ครับฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องครัวฮะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเท่าที่ทำได้นะครับปัดกวาดเช็ดถู เท่าที่ทำได้นะฮะโอเคครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ